ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຢູ່ກັบນັກຮ້ອງດັງນະ ນ້ອງ
ສະບາຍດ
ຫຼ້າ ລຳລະຄອນ ນ້ອງເປັດນ້ອຍເນາະ ໄດ້ຮັບຂັນມາໃໝ່ໆໝາດໆ ພ້ອມດ້ວຍທີມງານເພິ່ນ ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີ ຫາກໍສຳພາດກັນແລ້ວເນາະ ເຂົ້າລາຍການເຮຮາລູກທົ່ງຂອງໜຸ່ມກີນ້ອຍ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ມີ ອ່າ ພໍ່ຮັກເພິ່ນເປັນ F C ນ້ອງເປັດນ້ອຍມາແຕ່ອຸດອນນີ້ ເອົາກ້ອງໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ມາ ສະບາຍດີພໍ່
ີ
สบายดี
ສະບາຍດີຢູ່ບໍ່
กล่องสองกล่อง
ห้องฮ้อนบ่
ฮะ
อยู่อุดรกับอยู่พี่นี่ฮ้อนคือกันบ่
ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันนั่นแหละ นั่นบ่ต่างกันเลย เออ
<laughs> นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกกล้องหนุ่มจีน้อยเฮ็ดให้เพิ่นออกกล้องแล้ว อยู่หลังกล้องบ่ได้
นี่หลังกล้องคนนี้
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเป็น F C
เก็บภาพให้ เอฟ ซี เอฟ ซี
เออเป็น F C นี่ F C น้องเป็ดน้อยนี่
ໂດຍ ສະບາຍ
อันนี้เป็นทีมงานอันชื่อว่าจังไดเนาะทีมงานเพิ่นนี่
เจซื้อข่าว หรือว่าซื้อช่อง
ขาว
YouTube เจขาวเซโน
โอ้เจ๊ขาวเซโน
เดี๋ยวไปกินปิ้งไก่ได้เดี๋ยวไปไปเซโนไปอุดหนุนปิ้งไก่เขาได้
เนาะ ปิ้งไก่เจ้าเลยหวะ
แมน
ซื้อห้านเนี่ยก็
เจขาวกัน
ห้านเจ๊ขาวปิ้งไก่เซโนเลยโอ
แมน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 กับผู้ใดมาจากเมืองนอกหรือว่า
้
เอฟ ซี อากินเนาะ
อืม
กับไปอุดหนุนได้แต่เวียงจันทน์
อือฮึ
เพราะว่าห้านก็มีห้องแอร์ให้เนาะให้นั่งอยู่หรือว่าให้นอนบ่วิด
อ๋อ บ่โดนแล้วค่อยแล้วสิไป
เจอคนดังหรือตื่นเต้น
<laughs> อ่าน้องเป็ดน้อย
ໂດຍ
ดีใจบ่
ດີໃຈ ແລະ ກະ ຕ້ອງຂໍ ຂອບໃຈທາງທີມງານ ອ່າ ທາງຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະພໍ່ໆຮັກແມ່ຮັກ F C ແຟນຄລັບແຟນເພງທົ່ວໂລກທີ່
ดีใจบ่ได้รับรางวัล เออ
ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນຫຼ້າຕະຫຼອດມາ ແລະກະຂໍຂອບໃຈ ອ່າ ທາງ ອ່າ ບ່າວ Kinoy Laostar ເນາະ ທີ່ແບບ ວ່າໃຫ້ແຮງສະໜັບສະໜູນແລະແຮງຜັກດັນ support ໂດຍມາ ຫຼ້າມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ ແລ້ວກະ ດີໃຈເປັນອ້າຍຊາຍຄົນໜຶ່ງທີ່ເຄົາລົບແລະກະນັບຖື
เจ้า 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 แล้วก็ตอนนี้เขาสัมภาษณ์กันเรียบร้อยแล้วเนาะดีใจกับน้องสาวที่ว่าได้รับรางวัลแล้วก็เป็นใบหน้าใบตาแทนศิลปิน คนลาวว่าซั่นซะทั่วประเทศเนาะเป็นศิลปินน้องใหม่ผ่านผ่าอุปสรรคมาหลากหลาย ฝากไว้กันแล้วกัน F C ทางฝั่งลาว
กันหมดแค่
F C ทางฝั่งไทยตัวนี้แล้วแล้วโอ้ยหมด แต่ว่ากำลังสิกลับแล้วเพิ่นยังถ้า F C อยู่ทางแม่ฮัก
เอฟ ซี มา
เพิ่นอยู่ลาวนี่บอกเลยว่าเพิ่นมาจากต่างประเทศบุแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็ติดตามน้องลาลำละครเนาะหรือว่าน้องเป็ดน้อยอยู่จังไดเพิ่นก็มาฮอดอ่าตัวเบิ่งนำกันเนาะสบายดี โดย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 โอ้ F C น้องเป็ดน้อยมาแล้ว สบายดีเด้อสบายดี โดยโดยโดยนี่อ่านะเออ
สบายดีสบายดีโอ้ยดีมกดีใจ
สบายดี
มาแล้วก็จบรายการแล้วเนาะ
ไล่
มาเด้อว่า
เออ โดย
ฮะ
โดยนะ
รายการสมัครรายการ
แม่ถามว่านั่นน่ะถามว่าอยู่ไสห้องการเออแล้วแม่บ้านแม่อยู่ไสล่ะ
อยู่ข้างเฮือนเขาเรียนนั่นแหละ
ข้างเฮือนเขาเรียนเขานี่แบบคำสวัสดนี่กำลังสิออกไปห้านลูกอยู่คำสวัสดพอดี
เอ้าห้านมีห้านขายเครื่องวะ
เอาไปห้านปิ้งแบ้
มีห้านวะนี่
โดย
เออไปซะแล้วไป
เออเออไป
ไปไปไปจังหวะอันไปหับมัน
เพิ่นเพิ่นคนสวรรค์แต่เพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับหนุ่มจีน้อยอยู่คำสวัสดคือกัน
ใจน้ำดีแหละนี่
เออ
เจ๊ขาวกับลูกชายมาเป็นหมู่กัน
เออ อันนี้เจ๊ขาวเจ้าของห้างปิ้งไก่เซโนเจ๊ขาวเด้อไปรีดน้ำเพิ่นเด้อฝากไปกันแล้วกัน นี่ก็อ่าน Facebook ยังก็เจ๊ขาวนี่
ของเฮาอะ YouTube กับเจ๊ขาวเซโนอันนี้ YouTube ปะ
เออ
YouTube เจ๊ขาวเซโน
นะเจ้า
เจ๊ขาวเซโน
ฝาก
ร้านปิ้งไก่
ไทยออกยังคือเจ้าซื้อเลขไทยเลขหยัง
ครับ
ลิงที่ครับปิ้งไก่โฆษณาปิ้งไก่ตลอด
เลขไทยอย่างซื้อเลยมันเอาเฟซกันเด้อเจ๊ขาวเด้อเมื่อเซโนกับอันนี้เนี่ย
โดย สบายดี
หัว เอฟ ซี เสียเส้นโกจักลาสตาร์ถามมาสุดทาง
เออ
บ่เมื่อก่อนอยู่เวียงจันทน์
แต่กี้อยู่เวียงเจริญแล้วย้ายย้ายมาพี่ได้สี่ห้าปีแล้ว
อุดรแล้วก็ยังมาเนาะเออ
อืม
เห็นอยู่ไล่สดมา
เออ
อยากหัวเนาะ
ตัวจริงหอนะ
เออเนาะ
เพิ่นบ่ออกกล้องได้แต่ว่าไม่ได้ออกกล้องละ
อยากเป็นยูทูบเบอร์เลย
เออเออ
เฒ่านี่อยากเป็นอยากเห็นอยากเห็น
นอกนี่ได้อยู่ตั้งตั้งช่องได้อยู่ให้
บ่เป็นนะตัดต่อบ่เป็นหมู่นะ
บอสถ่ายเลี้ยวลงเลยก็ได้แม่เวลาแม่เห็นต้องกินแม่ก็ถ่ายแล้วก็อัพลงไป
อยากเป็นแม่ยูทูบเบอร์นี่
เด้อเด้อ
เป็นเลย
ฮะอันนี้ออกไปห้านนมกินน้อย
ก็เป็นเนาะ
พอเห็นไปเฮาก็ยังบ่เป็น
อ้าวมาฮอดห้านนมกินน้อยแล้วบัดนี้รถน้องลาหาแม่เพิ่นอ่าเพิ่นมาละครบละกำลังกินปิ้งแบ่แซ่บอยู่โอ้ย
สบายดี
สบายดีเป็นจังไดปิ้งแบ่โอเคอยู่บ่แซ่บอยู่บ่แม่
สบายดี
เออ
สบายดี
สบายดี
เก่าหรือใหม่
ฮะตัวตัวเก่าหั่นแหละตัวเก่าหั่นแหละแต่ต่อคลิปผู้ที่ปิดคลิปอันนี้
แซ่บห้านเนี่ย
เออ
ดีใจเด้อ
เจ้าเจ้า
พี่น้องแถวยังเกาะคำสะอาด
คำสวัสดิ์
คำสว่าง
อืม
อ่าเรื่อง
เจ้า
ที่บอกเด้อว่า อันที่แซ่บที่สุดบ่เคยกินจักเทื่อ นี่เลยนี่
เลือดแปลง
แซ่บ
เอฟ ซี พี่น้องทางฝั่งไทยข้ามมาเด้อเด้อนะครับ
แซ่บแซ่บกับแซ่บ
โอ้แมงวัน ฝูงบินต่ำ เออ
แค่ห่างแค่เรือ
อืมอืม โอ้โหกัดบักเพชรอีก เคยกินแต่เลือดแปลงเป็ดบ่เคยกินเลือดแบ้แม่นบ่
แม่นแซ่บแท้เด้อนี่เด้อ
อ่าคำยังไง บ้า <laughs> ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาทำรายการรีวิวอาหาร
โอ้ยหาก็สัมภาษณ์แล้วเมื่อยแม่นบ่นี่ เอากินข้าวใช่ไหม โอ้ดารากินปิ้งแบ้เลย เอาปังๆเด้อมายามมานี่ โอเค ทุกคนเนาะเสร็จภารกิจแล้วอย่าลืมกันแล้วกันกดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่ม Kinoy เลยเด้อขอบใจทุกคนที่ติดตาม บ๊ายบาย